อ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ
เอาให้เห็นเฉพาะยายเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเห็นค่อยค่อยค่อยรายงานเลย
เอาเห็นแต่ยายนี่นะไม่เห็นลูกของเราหรอกไม่เห็นเราหรอกค่ะ
เดี๋ยวจะแกล้งแต่ยายทุกคนนะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเราจะถ่ายทุกคนนะคะ
ค่อยเอาทุกคน
ค่อยเอาทุกคนนะ
ค่อยก็จะเอาทุกคนค่อยไปใหม่ก่อนเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้าลงหน่อยเจ้าเจ้าถอยไปหน่อยมันจะได้ไม่บังกล้องเพื่อนไง
เจ้าเอาแต่เจ้าไปเลย
โอ้ยน้องเห็นด้วยให้ไปดาวเจ้าแน่แม่พี่
ไปไหนแล้ว อะไรคะ
มาอันเล็กนะ
อันไหนเอาไปใส่อะไร อ้าวก็จะเอามาใส่
เจ้าของพ่ออยู่นี่จะไปใส่
มาเขาเอาไปบนแล้ว
นี่ไงก็เปลี่ยนแล้ว
โอ้โห
เอาที่เจ้าจากรถแล้วเขาจะถ่าย
นั่งงั้นเหรอบ้านขยับมางี้หน่อยสิจะได้เห็นเต็ม เออนั่นแหละ
ตัวนี้มันใหญ่ไปไหมเลย
เออนั่นแหละ
เอออันไหนก็ย่องอันไหนก็ย่องใส่ใส่แบบของ
ใส่ได้เลยถ้ามันก็อันนั้นกัน
อันนี้มันเอา
พ่อพ่อคนนั้นน่ะเอ่ยชื่อได้ไหมพ่อ
ฮะ
อันนั้นน่ะเอ่ยชื่อได้ไหมคนคนที่ให้มาน่ะ
จะรู้หรือเปล่า
ไม่ให้เอ่ยเนาะ
แต่ว่าถ้าใส่อย่างเดียวไม่เต็มนะ
ขอบคุณนะครับได้รับแล้ว
เออค่อยส่งให้เรียบร้อย
ใส่สองอย่างไหมแม่ใส่สองอย่างไหม
ไม่ได้ไปถามเพิ่น
ถาดละอันบอก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง
แต่มันไม่เต็มนะ
ใจอีสาน
นี่น้อยแหละ
มันไม่เต็มนะ
กล้วย
แล้ว
เอองั้นก็เอาใส่สองอันไปเลยแก้วมังกรกับสาลี่
กล้วยเยอะมากคิดถึงแป้งล่ำเลย
โอ้ยคิดถึงแป้งล่ำเหรอ
เดี๋ยว อุ้ย
งั้นแอปเปิ้ลมากับส้มมา
เดี๋ยวตอนเสร็จนี่เราผมไม่อยู่เนาะโอ้ยอยากคิดถึงแป้งล่ำมากเลยพาถาเดียวผมเอาพาถาเดียว
ปลูกเองไม่ได้ตก
เหรอ
สี่พัน
โอ้
ครับผมขอบคุณนะครับ
อืมใกล้
กล้วยกล้วยกกอกมันตก
ๆกล้วยกรอบหามาให้หน่อยดีวีละสิบบาท
โอ้โหนี่ก็
มันแพงกว่านั้น
งั้นแม่เอา
ฮะ
อ่ะเอาสิบบาทแล้วราคาสิบบาทโอเค
เออเอามาให้แป้งล่ำอะนะ
โอเค
อยากซื้อมาให้แป้งล่ำ
มันจะลูกเล็กกว่านี้หน่อยนึงไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร เพราะว่ามันไม่ได้เน้นสวย มันแป้งล่ำกินเฉยๆผมไม่รู้ว่ามาถ้ามีผมสั่งแล้วเนี่ย
เจ็ดบาทก็มีห้าบาทก็
อุ้ยเอาได้เออตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปน่ะ เท่าไหร่เอาหมดนะอยากให้แป้งล่ำกินครับ
FC
กินนี่เลยเหรอ
นายกล้วย
กินนี่เลยเคี้ยวได้
แป้งล่ำชอบกล้วยมาก
ไม่เต็มใส่
ผมได้แล้วนะ
อ๋อพ่อนิ่มลงมือเองนะเนี่ย
เลยมันจะได้งาม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวตะแลงหมอบก่อนมันเป็นเป็นอยู่ผม
เขาบอกว่าจับ
ไม่เต็มตะแลงหมอบหน้ากันผมแล้วบัตรเลย
ปรุงปรุงปรุง
ขันยังไม่มีเลย
เสียใจตอนร้องได้เพราะว่าเรายังไม่ได้รับ
ทำไมถึงว่าอะไร
จัดรูปผลไม้ครับ
เอามาให้
เออสาลี่
มะพร้าว
ก็ยอดมา
สับปะรด
นั่นแหละเขาก็ยังว่า
นะ
แก้วมังกรก็ยังมีอีกนะ
ไม่
บักหนัก
ใส่มีแค่ถุงเดียว
สับปะรด
เออแก้วมังกรก็มี
ยายสมอนแอน
เออก็ถูกต้องแล้วแหละแม่พี่
ผลไม้ขึ้น
ผลไม้ครับ
ผลไม้นะครับขึ้น
จริงๆอะ
ยายสมอนก็มานะ
แอปเปิลน่ะยายสมอนไม่ควรจับ
ยายก็กลับมาแล้วนะ
เจ้าอะต้องจับสับปะรดที่ถูก เจ้าอย่าไปจับแอปเปิลมันตึงแล้ว เจ้าต้องมาสับปะรดเลยเจ้าอะนะ
ก็เป็นของ
ถาดถาดมัน
สาวปานต้องไปจับแอปเปิล
ฝากหยิบของหน่อยเลย
นะ
ของของค่อยมันสั้น
โอ้ยนี่น่ะมันก็เห็นเจ้าพอดีเลยล่ะ
ไม่ปาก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 ถ่ายให้มันเห็นกว้างแน่เออ
เอาเลยใส่ตรงกลางเอาแตงโมบอก
จัดข้าวข้าวของเลยนะครับนี่โอ้ย
โอ้น้ำมันบักแตง
ผลไม้ผลไม้
แตงโมทางนี้
ออกเสียงใหม่ดิออกเสียงใหม่ออกเสียงใหม่
เสียงใหม่
นุนุแตงโมนุชอบ
นั่นอย่าปากที่ล่ะ
ผลไม้
อันนี้พ่อนิ่มนะได้นำมา
โอ้โห
เต็มคันรถ
มีสาลี่
เป็นตะซำเนาะ
แก้วมังกร
โตฟิโล
แอปเปิ้ล
เอาพูดความหมายด้วยพูดความหมายด้วย
พร้อมความหมายใหม่
มาแล้วอีกคนนึงที่ใจดีที่สุดนะครับเรา
นะครับ
ชื่อก็ได้
เขาบอกว่า
นี่แล้วเหรอนะ
บอกครับโอ้แป๊บนึงครับ
กินน้ำเลยเด้อ
กินน้ำแดง
เฮ้ยว่าให้กิน
สับปะรดไปใส่นู่น
เมื่อกี้ไม่ได้ไม่แต่ผมเมื่อกี้ไม่
ห้อยหาโมงแรงเหรอได้กินบ่ได้เหรอได้
นะยังไม่ได้รับสินเลย
บอกว่าเก็บกระทะ
ผมยังไม่ได้รับสินเลย
เอาใส่
โอเค
ถ้าจะเป็นมาใส่
นั่นแหละ
เอากับมันเหลือเพราะกระเทือนเนาะก็เลยเอาเบิด
อุ้มลูกเลย
หลายก็ไปบริกิน
อ้าวขอยกระห้องบอกเลย
บอบอบอ
แล้วเข้าข้างในแต่ว่ามันหมดแล้วมันก็เป้าเรียนนะจนหมดลืมหูลืมตา
โอ้ยแตงโมลูกใหญ่มากอะ
ฮะ
แตงโมนี่ก็อุ๊ยคิดถึงคิดถึงแป้งล่ำเลย
เขียนเขียนซื้อเขาไว้ให้เราได้จักหน่วย
เขียนซื้อผมไปไหนก่อน
พื้นเขาเห็นเขาจังว่าได้เอาอะ
เขียนซื้อผมไปไหนเด้อ
ประเทศนะครับ
เออนั่นแหละลูกน้ำพออะไรเขียนไปเลยซื้อผมไปนะรักไปนะ
มากครับ
อุ้ยจะสวยไหม
โอ้ยองุ่นอะ
บ้านแล้วว่าเธอจะเอาหมักสับปะรดมาใส่ด้วยกันกับนี้บอก
อุ้ยใครให้มีสมอน
มาใส่ด้วย
มีสมอนเจ้าจัด ไม่มีสีเลยเจ้าจัดเหมือนเจ้านั่งเลย
แต่คุณคุณ
ไม่มีไม่มี
กันอยู่ค่ะคุยกันอยู่ว่าจะเอาอะไรมาใส่ค่ะคุณ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสาปานอันนั้นนะให้ยายสมอนจับสักพักมันจะได้จะได้สุกพอดี
ยายสมอนมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฮะ
มาตอน
จักได้ยินข่าวว่าเขาจะเอาไปส่งหอดเพื่อนหรอยังนำมาอยู่
เออ
ไปเห็นเจ้า
เจ้าว่างอยากมันยิ้ม
เออกลับกลับ
แม่นบอก
กลับ
เขาไม่ได้เอิ้นหาเจ้าเลย
เอ๊ะสวยไหม
ว้าว
สวยไหม
โอ้ย
แบบนี้
ค่อยค่อยเบ้าพื้นเจ้าตาหัน
มันต้องเอาใส่ด้วยกันนะ
เจ้าก็บอกเอาใส่แก้วมังกรไม่แอปเปิลน่ะแอปเปิลใส่กับสาลี่
แม่สวยไหม
มันไม่ไม่คูณอะมันไม่สวยอะ
เออแอปเปิลใส่กับสาลี่ไปเลย
แล้วก็ใส่กับสาลี่เลย
ให้แอปเปิลกับสาลี่อยู่ด้วยกัน
เอาถุงเก็บไว้เด้อ
เอาใส่ด้วยกันเนี่ย
แก้วมังกรใส่ใส่ผงที่เรา
ไม่สาลี่ใส่กับแก้วมังกรจะสวย
เท้า
เพราะว่ามันอันนี้มันถาดใหญ่ไหม
ใหญ่
ต้องเอาถาดมานี่เลย
อย่างนั้นก็ไม่เอา
ยากเลยเด้อยากหลายคนละยกของห้องเด้อ
แก้วมังกรใส่สาลี่
ยิ่งนึกแล้วมาแต่ผลไม้อยู่
ไม่มันเล็กมัน เจ้าเห็นแฟนที่ไหนขายใช่
โอ้เป็นตะแกรง
อันนี้ต้องหาอะไรมาใส่
อันนี้อะไรอะแตงเหรอ
นะครับเมนูแรงเนี่ยวะ
แก้วมังกรเหรอ
แกงใส่ไก่เลยวะ
โดนแกงใส่ไก่
เอ้าแกงใส่ไก่
บอก
เสียวฟัน
นี่แหละผัก
เออ งั้นเอามาโตกน้อยใส่แอปเปิ้ลโอเคเนาะแอปใจเนาะ
แมน
เออเอามา
มันก็จะพูนๆแหละ
เออ เห็นไหมนี่คอยมาแล้ว นี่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 เห็นไหมนี่
ต้องเอาเตาน้อยมาเรียงใหม่
เอาเอาอายายสมอนจับใหม่เด้อ
ถ้าแม่สมอนจับพรุ่งนี้รับรองแอปเปิลออกแสดงอาการเลย
เขาจะว่างามบ่งามก็คือคนจัดนี่แหละ
แมน
นี่ดูดูดูของพี่ดิสวยไหม
คันผู้สาวคนหน่อยจัดก็สิว่างาม
เออต้องให้สาวปานจัดไม่ใช่สาวแอปเปิล
ลูกแบบจะออก
ก็บอกบาป
แต่เบิ่งแต่เบิ่งแต่เบิ่งยายสมอนกดกดดันยายสมอนตอนเราสิเฮ็ดงานอยู่อะ
แม่โอ้ยเหลือโตดคนได้มา
thank you
พอดูลูกสาวล่าพ่อนิ่มบอก
สาวลา
ของของพ่อนี่มาเนี่ยกล้วยกล้วยนู่นน่ะเราที่บ้านหลานหลายคนก็อุ้มยกบอุ้มพออุ้มตาม
เบิ่งคนเดียวบ่ได้รถเงียบก่อน
นี่นะคะผลไม้ที่เราจะบวงสรวงนะคะ FC นี่นะคะ
เราก็ว่า
โอ้โหฟักก็ลูกใหญ่ๆ กล้วยก็ลูกใหญ่ ๆ นะคะ FC มะพร้าวก็ลูกใหญ่นะแอปเปิ้ลก็ลูกใหญ่ๆนะคะ
บ่ได้สามคนต่อมา
สามคนก็ห้าแล้ว
เก้าเจ็ดห้าสามหนึ่ง
หนึ่งสองสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าอย่างสิบสิบอย่างเหรอ
ก็ประมาณนี้นะคะ FC ผล
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบอย่างเหรอ
เออ
สวมกับแอปเปิ้ลสวยหน่อย
งามงามเหมือน
โอ้แจ๋วเออ.